สิบ ลัคนารหัสลับแห่งโชคชะตาที่เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งจักรวาล เครดิต อาจารย์กฤตพลแสงซื่อโหราศาสตร์ สิบ ลัคนา เคยสงสัยไหม ทำไมคนที่เกิดวันเดียวกัน เวลาคล้ายกัน แต่ชีวิตกลับต่างกันอย่างสุดขั้ว เพราะโชคชะตาไม่ได้มีเพียงแค่ลัคนาเดียว โหราศาสตร์ไทย สิบ ลัคนา คือระบบโบราณที่เปิดเผยลัคนาของดาวทั้ง สิบ ดวง เพื่อให้เราเข้าใจชะตาชีวิตของตัวเองแบบลึกสุดใจ ไม่ใช่แค่ราศีเกิด แต่เป็นตำแหน่งดาวเคราะห์ที่ส่งอิทธิพลจริง ทั้งกรรมเก่า พลังใจ และจุดเปลี่ยนที่รออยู่ ดาวศุกร์ของคุณส่งพลังความรักในรูปแบบไหน เสาร์กดทับหรือให้บทเรียนชีวิตอะไร แล้วดาวพฤหัสเจ้าแห่งโชคและธรรมะ อยู่เรือนไหนในดวงคุณ โหราศาสตร์ สิบ ลัคนา ไม่ได้ดูเพียงแค่วันนี้คุณจะโชคดีไหม แต่มันกำลังบอกคุณว่า คุณเกิดมาเพื่ออะไร และจะใช้พลังดวงดาวเพื่อเปลี่ยนชีวิตอย่างไร เพราะจักรวาลไม่เคยพลาด มันแค่รอให้คุณเข้าใจตัวเอง ส่องแสงแวววาวจงรู้จักดวงชะตาของคุณก่อนที่มันจะขีดเส้นทางให้คุณเดิน